อารียาเมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ เล่ม2 บทที่ 43 และ 44 บทที่ 43 ระดับความยึดถือ วันหนึ่งมีพราหมณ์วณิพกคนหนึ่งตั้งใจเดินทาง รอนแรมมาจากต่างแคว้นเพื่อมาขอรับเหรียญทองจากท่านภาวรี แต่ท่านได้มอบทรัพย์สินให้กับคนยากไร้ไปจนหมดแล้ว ไม่เหลือแม้แต่สักเหรียญเดียว ท่านภาวรีจึงบอกให้พราหมณ์พนิพก ผู้นั้นกลับไปก่อนปีหน้าค่อยมาใหม่ แต่พราหมณ์คนนั้น คิดว่าท่านภาวรีปฏิเสธตน เพราะไม่ได้มาในเวลาที่กำหนด จึงเกิดความไม่พอใจ เนื่องจากตนเดินทางมาไกล การจะมาอีกครั้งในปีหน้าก็ยากยิ่งนัก ท่านภาวรีน่าจะอนุสงเคราะห์เขาก่อน เขาเชื่อว่าท่านภาวรีต้องมีเหรียญทองเหลือเก็บไว้บ้าง จึงแกล้งทำเป็นอุบายประกอบพิธีสาปแช่ง ที่เบื้องหน้าอาสมของท่านภาวรี โดยก่อกองเรียกว่ากองทราย แล้วก็ได้โปรยดอกไม้นะครับผม พร้อมกับสาปแช่งให้ท่านภาวดีมีอันเป็นไป ขอให้หัวของท่านแตกเป็นเสี่ยงๆภายใน7วัน เมื่อท่านภาวดีได้ยินดังนั้น จึงเกิดความวิตกกังวลกับคำสาปแช่ง เนื่องจากท่าน ไม่ได้ให้ทานตามที่เขาร้องขอได้จริงๆ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยความหวาดหวั่นในคำสาป ท่านโพเช่ครับ ท่านภาวดีนี้เป็นครู เป็นถึงกับครูบาอาจารย์ เป็นถึงกับผู้นำทางจิตวิญญาณ มีคนนับหน้าถือตาเป็นจำนวนมาก ทั้งได้ชื่อว่ามีความรู้และร่ำเรียนมามากมาย ทำไมยังรู้สึกกับการสั่นสะเทือนหวั่นไหวกับการสาปแช่งที่ดูจะไร้สาระพวกนี้ล่ะครับ ผมตั้งคำถามกับท่านโพเช่ ระหว่างท่านไปในความทรงจำของอาชิตะ การมีความรู้มากไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความเป็นอิสระทางจิตนี่ เขาตอบ คำตอบของท่านยิ่งทำให้ผมสงสัยมากขึ้นอีก เรื่องที่ท่านพูดมาเกี่ยวกับที่ผม ถามด้วยหรือครับ เกี่ยวสิ แต่เธอต้องทำความเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดก่อนนะ ถ้าจะให้พูดแบบตรงไปตรงมา เลยก็คือการรู้มากยิ่งทำให้มีการยึดถือมาก การยึดถือมาก โอกาสที่จะเป็นอิสระก็ยิ่งน้อยลง เขาตอบแบบวกวนตามสไตล์รูปธรรมชั้นสูง ท่านพูดอ้อมไปอ้อมมาแบบนี้ ผมไม่เข้าใจหรอกครับ และมันเกี่ยวอะไรกับที่ท่านภาวดีกำลังอยู่ในขณะนี้ล่ะครับ ผมได้ถาม ท่านภาวดีเป็นผู้ที่มีการศึกษามาก และจำความรู้ที่เรียนมาได้อย่างแม่นยำ ที่จริงความรู้ของเขา ก็ลึกซึ้งถึงขนาดที่เข้าใจกลไกการกำเนิดโลก กำหนดจักรวาล รวมถึงผู้ว่ามีรูปธรรมชั้นสูงอย่างพวกฉันดำรงอยู่ หากไปถามเขาว่ารู้จักฉันไหม เขาก็จะตอบว่ารู้จักดี เขาสวดมนต์สรรเสริญฉันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และเธอเชื่อไหมว่าเขาไม่เคยสื่อสารกับฉันในแบบที่เธอกำลังทำอยู่ในขณะนี้ได้เลย แม้สักครั้งเดียว เพราะว่าเขารู้จักฉันในแบบที่เป็นความรู้ ไม่ใช่รู้จักฉันในแบบที่เป็นความเข้าใจ เขาตอบ ตามความเข้าใจผมนะครับผม คือความรู้เยอะ จดจำเยอะ เรียนสูงๆเยอะ จะจำเรื่องราวต่างๆได้หมดเลย เขาเรียกว่าจำ ใช้ความจำในการจำ แต่ เขาเรียกว่า ขาดซึ่งปัญญาประมาณนี้นะครับผม เป็นบทความที่เตือนสติผมมากเลย นะ เดี๋ยวเราต่อกันนะครับผม เรื่องนี้ยิ่งไม่เกี่ยว กับที่ผมถามมากกว่าเดิมอีกครับ ผมแสดงความคิดเห็น ฉันเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนี้ดีกว่า หากเธอถือลูกแอปเปิลอยู่ในมือ เธอจะมองว่าไม่มีแอปเปิลลูก อยู่ในมือดีไหม ผมถาม ผมยังลังเลไม่กล้าที่จะตอบ เพราะไม่รู้ว่าท่านโปรเช่จะมาไม้ไหน ถ้าเธอเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง เธอเคยกินแอปเปิลที่มีลักษณะแบบนี้แล้ว ภาพจำในอดีตจึงทำให้เธอเชื่อมั่นว่ามันมีอยู่จริงๆแน่ เพราะเธอเคยสัมผัสกับรสชาติที่หวานกรอบของมัน เธอจะไม่มีวันมองว่า มันมีอยู่จริงๆได้ ในทางกลับกัน ใครที่บอกว่ามันไม่มีจริง เธอก็จะ แยกเขาไปไม่จริง เพราะมันกำลังวางอยู่ในมือของเธอ แต่ถ้าเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับปริญญาเอก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี เธอจะเห็นว่าแอปเปิลที่วางอยู่บนมือของเธอเป็นเพียงสารประกอบทางเคมีที่เกิดจากการรวมตัวของธาตุต่างๆ โดยผ่านกระบวนการก่อให้เป็นรูปร่างทางพันธุกรรมของต้นแอปเปิลที่เป็นแม่แบบคงที่ ขณะที่ลูกแอปเปิลมีเพียงจุดรวมของกระบวนการ กระบวนการหนึ่งเท่านั้น เธออาจจะไม่เห็นแอปเปิลแล้ว แต่เธอจะเห็นสารประกอบทางเคมีแทน ซึ่งยากที่เธอจะ ไม่เชื่อว่าสารประกอบเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง เพราะเขาพิสูจน์แล้วว่ามันมีแต่ถ้าเธอเป็นพระเจ้า เธอเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้สร้างโลก สร้างจักรวาล และเป็นผู้สร้างกระบวนการทั้งหมดให้เกิดเป็นลูกแอปเปิลลูกนี้ขึ้นมา เธอจะเห็นว่าลูกแอปเปิลลูกนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์แห่งเสี้ยวของเสี้ยววินาที ถ้าเปรียบกับเวลาทั้งของจักรวาล ดังนั้นพระเจ้าไม่มีวันยึดถือว่ามันมีอยู่จริง เพราะทั้งหมดมันมาจากความว่างเปล่า และมันก็กลับคืนสู่ความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว ในเมื่อเธอรู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่มีจริงอยู่ และถ้าเธอไม่ยึดถือสิ่งใดเลย สิ่งนั้นย่อมไม่มี ท่านครับ ผมว่าท่านตอบไม่ตรงคำถาม <laughs> ไปกันใหญ่เลยนะครับ ผมท้วน ถือว่า ผมท้วนแบบเขาเรียกว่า ตรงๆสิอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เพราะสิ่งที่เป็นความรู้ของภาวดี ดาบสนั้น คือความรู้ที่เขายึดถือ เขายึดถือว่ามันมีอยู่ เขาเชื่อว่าคำสาปแช่งนี้มีอยู่จริงๆ มีอำนาจที่ดาบสบันดาลให้มันมีอันจะเป็นไปได้จริงๆ เขาจึงหวาดกลัวและมันจะเกิดขึ้นจริงๆ คำสาปแช่งนี้จะมีจริงหรือก็เฉพาะเป็นคนที่คิดว่ามันมี ตามความเข้าใจของผมนะครับผม คือถ้าเราจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันก็จะเกิดพลังนะผม หากเราไม่ไปใส่ใจ ไม่ได้ให้ค่า ไม่ได้ให้คุณค่า พลังงานตรงนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผม ทุกอย่างอยู่ที่สภาวะจิต เราเป็นสภาวะจิตที่สามารถที่จะเป็นอิสระ ไม่มีใครที่จะเรียกว่าชะตาชีวิตกำหนดชีวิต เรารู้เราสามารถกำหนดของเราได้ ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่มีเกิดแก่ ก็เกิดขึ้นมา แล้วก็จะปล่อยวางกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นไปจริงๆหรอก เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราอยู่มา เราอยู่มาเพื่ออะไร เรามาเรียนรู้เพื่ออะไร และเราจะกลับคืนสู่ต้นกำเนิดเดิมเนี่ย เราจะไปอยู่ในจุดไหน ตายแล้วเราจะไปไหนล่ะ ก็อยู่ล้อมรวมกับทุกสรรพสิ่งไปเลย นั่นคือความคิดของผมนะครับผม ในอันนี้เป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราต่อกัน เขาเรียกว่าคำสาปแช่งนี้จะมีจริงก็เฉพาะกับคนที่คิดว่ามันมีจริง และมันก็จะไม่มีกับคนที่ไม่ยึดถือว่ามี และระดับความของความยึดถือนี้เอง ที่เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าบุคคลนั้นมีอิสระทางจิตมากแค่ไหน ที่ฉันพูดว่า ระดับความยึดถือนั้นที่จริงมันไม่ได้มีระดับ ฉันจริงๆหรอกนะ แต่ขณะที่ภาวดีดาบสมีความยึดถือที่ไม่แตกต่างจากนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีเลย ถ้าเมื่อไรที่เขา คลายเขาเรียกว่าคลายความเขาเรียกว่ายึดถือได้ สามารถมองเห็น ความไม่มีอยู่จริงของทุกสรรพสิ่ง หรือสามารถมองมันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ได้ เขาก็จะเป็นอิสระทางการยึดถือนั้นได้ในทันที ซึ่งการจะเป็นอิสระทางจิตนี้ไม่จำเป็นต้องมีการผ่านด่านหนึ่งด่านสอบจนครบทุกด่านแล้ว จึงจะสามารถคลายความยึดถือในทางกลับกัน หากเธอจะใช้วิธีไต่ระดับ ด้วยการ คลายความยึดถือหนึ่งเพื่อไปยึดถืออีกสิ่งหนึ่งที่มองว่าสูงกว่าถูกต้องกว่า มันจะทำให้เกิดความยึดถือใหม่ที่ยากกว่าเดิม เพราะการยึดถือของความรู้ที่ตนรู้นั้นถูกต้องที่สุด มันจะยิ่งยากต่อการคลายให้เป็นอิสระ เขาอธิบาย เราจะบอกเรื่องนี้แก่เขาได้ไหมครับ เพราะผมเห็นความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่จะหลุดพ้นของเขาจริงๆ ผมถาม ได้สิ แต่เขาจะเข้าใจสิ่งที่เราพูด เท่าไรล่ะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขานะ เขาตอบ เราสามารถเข้าไปแทรกแซง เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วได้ด้วยหรือครับ ผมถาม ที่จริงเราไม่ได้เพิ่งจะมาแทรกแซง แต่การแทรกแซงนี้มันให้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ต้น เพียงแต่สิ่งที่เธอไม่ได้เห็นนั้น จากสิ่งนั้นคือการแทรกแซงระหว่างเรา ณ เวลานี้เขาตอบ หมายความว่าการแทรกแซงที่เรากำลังจะทำนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างนั้นหรือครับ ดูมันน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ผมแสดงความคิดเห็น ที่จริง ถามฉันว่า เราสามารถเข้าไปบอก เขาเกี่ยวกับการยึดถือเรื่องการสาปแช่งนี้ได้หรือไม่นั้น มันเกิดจากความประสงค์ของเธอณปัจจุบัน และมันก็เป็นความประสงค์ของเธอณอดีตด้วย ซึ่งความประสงค์ณปัจจุบันของเธอตอนนี้มันเกี่ยวกับความประสงค์ที่เป็นอนาคตของจิตวิญญาณของเธอในอดีตด้วย เขาอธิบาย อย่างไรนะครับ ผมถาม เพราะอยากรู้สึก ผมก็ยังมีความรู้สึกว่างงกับคำถามมากๆ ช่างเถอะนะ เธอไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ ที่ฉันย้ำเสมอว่าเรื่องคุณสมบัติของจิต มันจะอยู่เหนือกฎของพื้นที่และกาลเวลา เขาแค่ ขอให้แค่เธอแบบมีความตระหนักรู้ว่า เรื่องราว เรื่องของความรักและความปรารถนาดีนี้คืออานุภาพทางจิตวิญญาณทางวิญญาณไว้เสมอก็พอ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะนับจากนี้ก็คือความรักปรารถนาดีที่มอบมีต่อภาวรีเขาพูด แล้วเรา จะไปมองความปรารถนานี้ดีของเขาได้อย่างไร ผมสงสัยเรื่องนี้และวิธีการเป็นอย่างมาก ขอให้เธอรอดูเรื่องราวต่อไปนี้ก็แล้วกัน เขาเสนอ ได้ครับ ได้ครับ เช้าวันต่อมา ขณะที่อาชิตะดาบทยกภัตตาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายขึ้นไปยังอาสมของท่านภาวดี เมื่อมาถึงก็ไม่เห็นท่านภาวดี นั่งอยู่ในที่ประจำ มองไปรอบๆอาสมก็ไม่เห็นใคร เขาจึงเรียกท่าน ชื่อท่านแบบเบาๆ ด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านอยู่แห่งใดแห่งไหนขอรับ อาชิตะเรียกขณะที่กำลังก้าวขึ้นไป บน เรียกว่า ชานอาสม อาชิตะใช่ไหม ข้าอยู่ในห้อง เสียงอ่อยๆของท่านภาวรีดังออกมาจาก ห้องนอน ท่านอาจารย์ไม่สบายหรือขอรับ ศิษย์จะได้นำโอสถมาถวาย อาชิตะถาม ข้าสบายดี ข้าเพียงต้องการพักผ่อนเขาตอบ เมื่ออาชิตะเข้าไปในห้อง ก็เห็นท่านภาวดีอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ ท่านนอน คุกคูคล้ายกับทารกในครรภ์ แววตาที่มีความหวาดกลัว สีหน้าดูวิตกกังวล เกิดอะไรขึ้นครับท่านอาจารย์ หรือขอรับ อาชิตะรีบนั่งคุกเข่า และ ลงคานเข้าไปใกล้ๆของท่านภาวดีอ๋อท่านภาวดี สะอึก บทที่ 44 ทรงประทับ เธอลองกำหนดความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องราวที่ท่านภาวรี ถูกพราหมณ์วณิพกสาปแช่งเขาครั้งนี้ไปยังอาชิตะดูซิ ท่านโพเช่แนะนำผมระหว่างที่เฝ้าดูเหตุการณ์ เอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ ผมถามเพื่อความเข้าใจและแน่ใจ จากนั้นผมจึงลองกำหนดภาพเรื่องราวทั้งหมดที่รับรู้มารวมถึง มอบแล้วก็ได้มอบความรักความปรารถนาดีเข้าไปในความคิดของอาชิตะ วินาทีนั้นเองโดยไม่ทันได้รู้ตัวผมก็มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับอาชิตะรวมทั้งท่านโปเช่ด้วย ซึ่งมีอาชิตะเป็นคนพูดออกไป อาชิตะเองก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองพูดอะไร รู้เพียงแค่ขณะนี้เราปรารถนาดีต่อท่านภาวดีร่วมกัน ท่านอาจารย์ ถูกพราหมณ์ นิพกสาปแช่งมาใช่ไหมครับ อาชิตะ ถามตามที่ผมแสดงความรู้สึกไปยังเขา เธอรู้ได้อย่างไร ฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ท่านภาวดี ถาม ศิษย์รับรู้ด้วยญาณจากมหาเทพองค์หนึ่ง ซึ่งขณะนี้พระองค์กำลังประทับอยู่กับศิษย์ เขาบอกให้ศิษย์พูดกับอาจารย์อย่างนี้ อาชิตะเล่าเรื่องเกี่ยวกับท่านโปเช่ ที่เขารู้สึก เธออยู่กับมหาเทพองค์ไหนหรือ ท่านภาวดีถาม องค์นารายณ์ขอรับ อาชิตะตอบจากความรู้สึกที่ผมส่งไปหาเขา เธอกล่าวจริงอย่างนั้นหรือ ท่านภาวดีผุดลุกขึ้น นั่ง แล้วท่าพับเพียบพร้อมกับประนมมือ ไว้ที่หน้าอกทันที และพูดมนต์สั้นๆออกมาว่า นะโม นารายโย อัญชรีกระนิโย พระองค์ มาเพื่อเตือนท่าน อาจารย์ เพราะเห็นว่าอาจารย์กำลังตกอยู่ในความทุกข์ จึงผ่านให้ศิษย์มาบอกว่า ให้คลาย จากการยึดถือนั้นเสีย มันเป็นแค่ กุศโลบายของคน เจ้าเล่ห์หวังลาภ ท่านโปรดอย่าได้ใส่ใจเลย อาชิตะพูด โอ้ องค์มหาเทพทรงเมตตาข้าเหลือเกิน ข้าขอน้อม นอบน้อมต่อพระองค์ พูดจบท่านก็ พนมมือกำลังจะก้มลงกราบ ท่านอาจารย์โปรดอย่าทำเช่นนี้เลยขอรับ ศิษย์จะผิดบาป อาชิตะพูดพร้อมกับประคองมือของท่านภาวดี มีให้กราบลงกับพื้น อาชิตะ ขณะนี้เธอเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนขององค์นารายณ์ที่ข้าจะสามารถไถ่ถามข้อธรรมกับพระองค์ ขอเธอเป็นการสื่อกลาง ให้ข้าได้ถามหัวข้อธรรมที่ข้าแสวงหามาทั้งชีวิตด้วยเถิด ท่านภาวดีไม่ลังเลที่จะใช้โอกาสสำคัญที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ท่านดาบส บัดนี้มหาบุรุษที่จะสามารถชี้แจงสิ่งที่ท่านต้องการ ให้อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้แล้ว ท่านจงไปไถ่ถามผู้นั้นเถิด ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถไขข้อข้องใจกับท่านได้ แต่ข้าก็ไม่ได้อยู่ในบทบาทที่จะทำเช่นนั้น มีเรื่อง อัศจรรย์หลายอย่างที่ตรงกันระหว่าง ท่านกับมหาบุรุษผู้นั้น ท่านโพเช่พูดโดยใช้ร่างอชิตะเป็นสื่อ มีสิ่งใดที่ตรงกันกับข้าหรือขอรับ ท่านภาวรีถาม คืนที่มหาบุรุษผู้นั้นตัดสินใจออกบวชโดยหนีออกจากพระราชวัง และได้ตัดสินใจ ปลงสถานะเป็นเจ้า เรียกว่าปลงจากการเป็นเจ้าชาย เพื่อขอเข้าสู่เพศนักบวชผู้แสวงหาสัจธรรมนั้น คือคืน เดียวกับที่ท่านได้ย้ายไปเริ่มต้น ชีวิตดาบส ณ อาสมใหม่ ใกล้กรุงสาวัตถี ความตั้งใจของท่านในคืนนั้น ตรงกับมหาบุรุษผู้นั้น ท่านโปเช่อธิบาย ช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่น่ายินดีเหลือเกิน ภาวรีแสดงความปลาบปลื้ม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งหลังจากอีก6 ปี ในค่ำคืนแห่งการบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ค่ำคืนแห่งการแจ้งในโลกธาตุ จะทำให้ท่านผู้นั้นได้รับชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ ก็คือวันเดียวกันกับที่ท่านตัดสินใจออกไป ค้นหา สถานที่พำนักใหม่ ท่านโพเช่อธิบายเพิ่มเติม น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ มหาบุรุษท่านนี้คงมี นัยพิเศษที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ เป็นแน่ๆ ขอพระองค์โปรดไขข้อข้องใจนี้ให้ข้าด้วยเถิด ท่านภาวรีขอร้อง มีแน่นอน แต่จะมีอย่างไร ท่านจงพิจารณาด้วยตัวเอง จากแต่เดิมถิ่นฐานของท่านอยู่ทางเหนือ แต่ท่านกลับเดินทางลงมาในดินแดนทางใต้ ซึ่งขณะนี้ท่านก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกับแคว้น สักกะ ซึ่งเป็นแคว้นบ้านเกิดของมหาบุรุษ ส่วนมหาบุรุษนั้นมีถิ่น พำนับอยู่ทางใต้ แต่เขากลับมุ่งหน้าขึ้นมาทางเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาท่านทั้งคู่จะเดินทางสวนทางกันในช่วงเวลาเดียวกัน นับตั้งแต่ที่ท่านได้มาอยู่ณดินแดนแห่งนี้ ตั้งสำนักจนเป็นที่รู้จักผู้คนโดยทั่วไปว่าท่านมีความเมตตาแจกทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคน จรคนยากจน จึงมีผู้คนหลั่งไหลมาเพื่อให้ท่านสงเคราะห์เป็นจำนวนมาก มหาบุรุษผู้นั้นก็ได้ออกแสวงหามหาสัจธรรมไปแคว้นทางเหนือ จนบัดนี้ก็ได้ไปพำนักอยู่ณ กรุงสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองเกิดของท่าน โดยมีเศรษฐีผู้หนึ่งซื้อที่ดินและสร้างเป็นอารามขนาดใหญ่ให้ และท่านก็ได้พำนักอยู่ที่นั่นมานานพอสมควรแล้ว บัดนี้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศดินแดน เดินทางไปพบกับมหาบุรุษเพื่อรับ อมตะธรรม จนเมืองสาวัตถีขณะนี้ถูกขนานนามใหม่ว่าเมืองแพร่ธรรม ไปแล้วท่านรู้ไหม ท่านโพเช่อธิบาย โอ้ ข้าพระองค์รู้ในสำคัญนี้แล้วว่าคืออะไร ข้าพระองค์เห็นแล้วว่านี่คงเป็นความ อับโชคของข้าโดยแท้ที่ไม่มีโอกาสได้พบกับมหาบุรุษท่านนั้น ในขณะที่ข้าเที่ยวเสาะแสวงหาสถานที่อันสงัด ซึ่งวันนี้ข้าก็ได้ เป็นประจักษ์แล้วว่า สถานที่เป็นแบบนั้นไม่มีจริง ยิ่งข้าหนีความวุ่นวายมากเท่าไหร่ มันยิ่งมีความวุ่นวายมากเท่านั้น ข้าดันด้นเดินทางแสวงหาสัจธรรมมายังดินแดนอันไกลโพ้น แต่ท้ายที่สุดผู้ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษเป็นผู้ สัพพสัญญู เป็นผู้รู้แจ้งในสรรพธรรม เป็นผู้สั่งสอนแก่สัตว์โลก ให้พ้นจากกองทุกข์ กลับไปปรากฏขึ้นณดินแดนที่ข้ามจากมา มันช่างเป็นความอดสูของข้ายิ่งนัก เวลานี้ข้ามีอายุเกือบจะ100 ปีแล้ว ถึงแม้จะรู้ว่ามีมหาบุรุษ อุบัติขึ้น แต่ข้าก็มิอาจจะเดินทางไปได้ ข้าคงจะตายตั้งแต่ยังเดินทาง ไปไม่ถึง ครึ่งโยชน์ด้วยซ้ำ มันคือความไร้วาสนาของข้าโดยแท้ ท่านภาวลีพูด ต่อหน้าองค์นารายณ์ ข้ารู้แล้วว่า นี่คือการสั่งสอนให้ข้า รู้สำนึก ว่ามันช่างน่าเสียดายเวลาที่ผ่านไป และสายเกินกว่าที่จะหวนกลับ ข้าพระองค์สำนึกแล้วว่า ความสงบนั้นข้าต้องสร้างมันด้วยตัวเอง ไม่มีสถานที่แห่งไหนจะให้ได้ ไม่มีใครจะหยิบยื่นให้ได้ ความสงบนี้ที่ว่านั้นไม่ได้เกิดจากปัญหาปัจจัย ภายนอก แต่มัน ต้องเกิดจากภายในของข้า อภัยต่อพระองค์ ที่ข้าช่างโง่เขลา โง่จนวาระสุดท้าย ท่านพาวลีพูดด้วยความรู้สึกเสียใจ เท่าที่ท่านเกิดความสำนึกรู้ในขณะนี้ ก็ถือว่าท่านได้เข้าสู่สภาวะธรรมที่สูงแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป ท่านจะไม่มีวันหวนกลับไป เป็นเช่นเดิมอีก จากนี้ไปเรื่องที่ของท่านต้องทำคือ ค้นหาให้เจอว่า ท่านยังยึดถือเรื่องใดอยู่อีกบ้าง นอกจากเรื่องของความสงบที่ท่านยึดถือมาตลอด หากท่านค้นพบและพิจารณา จนสามารถคลายความยึดถือเหล่านั้นลง คลายจนท่านไม่หลงความยึดถือใดๆอีกแล้ว ไม่ยึดถือแม้กระทั่ง การไม่ยึดถือ หากท่านสามารถเข้าใจมันได้ก่อนวาระสุดท้าย จิตของท่านก็จะเป็นอิสระ ท่านจะเลือกไปหรือไม่ไป เป็นหรือไม่เป็น อยู่หรือไม่อยู่อย่างไรก็ได้ เพราะท่าน ไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เกิดจากการยึดถือของท่านอีกแล้ว ท่านเอง เท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนด มิใช่ใคร หรือมีสิ่งใดมากำหนด ท่านโพเช่อธิบาย จากนั้นผมก็เห็นท่านภาวลีร้องไห้โฮงออกมาอย่างหนัก เสียงร้องไห้ของเขาดังราวกับเป็นเด็กที่ถูกทำโทษ ด้วยการเฆี่ยนตี ผม ในคาบของอชิตะดาบสได้แต่มองด้วยความประหลาดใจ กับการแสดงออกของท่านภาวรี เขาร้องไห้อยู่พักใหญ่ จนดูเหมือนว่าได้ปลดปล่อยความโศกเศร้าจนหมดแล้ว เขาก็ลุกขึ้นนั่ง ในท่าขัดสมาธิพร้อมกับสูดลมหายใจ เข้าออกยาวๆ 3 ครั้ง 3 ครั้ง ข้าฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ